ถ้าในวันนั้นยูเครนไม่พลาด วันนี้แม่งอาจจะเป็นประเทศอันดับ 3 ของโลก ในด้านพลังอำนาจไปแล้ว ก่อนปี 1991 ตอนยูเครนยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในประเทศเกิน 1,900 ลูก ใช่ 1,900 เว้ย พอสหภาพโซเวียตแม่งล่ม ยูเครนก็ประกาศเป็นเอกราช และทันที ยูเครนก็กลายเป็นประเทศที่มีคลังนิวเคลียร์ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก รองแค่รัสเซียกับสหรัฐอเมริกา แต่แล้วยูเครนก็ดันใจดีสัตว์ ปี 1994 ภายใต้แรงกดดันจากอเมริกากับอังกฤษ ยูเครนแม่งเซ็นข้อตกลงที่ชื่อว่า Budapest Memorandum คือเอาง่ายๆ ยอมคืนหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมดให้รัสเซีย โดยมีเงื่อนไขว่ารัสเซีย อเมริกาและอังกฤษ จะสัญญาว่าจะไม่แตะต้องยูเครน จะเคารพอธิปไตย ไม่รุกล้ำพรมแดน ฟังดูสวยหรูใช่ไหม แต่แม่งปี 2014 รัสเซียเหี้ยแตกบุกเข้ายูเครนแม่งเลย ยึดแหลมไครเมียที่เป็นจุดยุทธศาสตร์โคตรสำคัญระหว่างยุโรปกับรัสเซีย ไม่พอปี 2022 รัสเซียแม่งลุยหนักกว่าเดิม เปิดศึกเต็มรูปแบบ บุกยูเครนแม่งทั้งประเทศ หวังจะกลืนแดกหมดทั้งแผ่นดิน แล้วคิดดูดิ ถ้ายูเครนยังมีนิวเคลียร์อยู่ตอนนี้ รัสเซียแม่งจะกล้าเหรอจะทำแบบนี้ สงครามอาจจะไม่เกิดเลยด้วยซ้ำหรือถ้ามีก็เล็กลงมากๆ เพราะไม่มีใครอยากไปชนกับประเทศที่มีนิวเคลียร์อยู่เต็มบ้าน แต่รัสเซียมันก็ยังเถียงอยู่ว่าถึงยูเครนจะมีหัวรบ แต่โค้ดเปิดยิงอยู่กับรัสเซียหมด ยูเครนเลยไม่มีปัญญากดระเบิดเองอยู่ดี สรุปคือยูเครนแม่งใจดีเกินไป เชื่อใจผิดคน